สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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  หน้ากล้อง ไม่เมื่อกี้เราไม่
สวัสดีค่ะ
ไอ้บัวเฮ็ดหยังกินบ้านี่
มื้อนี้มากินข้าวปลา เมนูบ้านๆ อ่อมไก่บ้านเนี่ย
แม่บัว เอาตาย
แม่บัว
อ่อมไก่บ้าน
แม่บัวล้วนไก่บ้าน
เฮ็ดแบบบ้านๆเลยพี่น้อง ดังไฟเฮ็ดอยู่ที่ไฟอยู่กับไฟให้เฮาเนาะ
อยู่ไห้
โอ้ย มื้อนี้มาทำงาน เป็นเกษตรกร
อ่อมไก่บ้านใส่ฟัก
อ่อมไก่บ้านใส่ฟัก ใส่ฟัก
ฟักแม่
ฟัก
ปาดฟักไว้แล้ว ปาดฟักไว้แล้ว ผัก เดี๋ยวสิจะเตรียมผัก
เอาแม่บัวเฮ็ดได้อบัดเด้อ
จ้า เอา จ้า จ้า ปิดไว้ ให้เบิ่งหน้าเจ้าของนี่ล่ะ พอไซมาปลูกต้นไม้หน้าแดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง แม่บัวกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ ตำบักหุ่งนี่ ตำบักหุ่งค่ะ ตำมะละกอ
แกงอ่อมไก่ แกงอ่อมไก่บ้านๆอยู่ไฮ่ บรรยากาศไฮ่
เว้าบ่ได้บ่ปากเปล่า ไปเบิ่งตากับหลานมันได้หยังกันเนาะ ให้หยังกันตา ทำอะไรสิ พลังงาน พลังหนุ่ม สีหนุ่ม ไปใส่ละหนุ่มหนึ่งเด้
เมาล่ะ
เมายาง เมาเงายางบ่
เมาเหล้าขาวนี่ล่ะ
อย่าไปให้กินเด้อ
อย่าให้กินเด้อ แดดๆ ย่านชอบบ่ให้กินหรอก
บ่ให้แล้วเอามา อย่าเอามาเด้อ
บ่ บ่ อันนี้ก็บ่ฮู้เรื่องละ
บ่ฮู้เรื่องเลย
เอา พอใส่ลองมึงกันน่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มา อยู่ถังนั่นก็มีน้ำได้แม่ เอาขันไปตักล้างเอาเลย
ขึ้นนี่นี่มันลึก
แป๊บเดียวมันไม่ใส่โดน
เอ้ยติ๋ว พี่ แนวแก้เบาหวาน แนวแก้เบาหวาน
ตำบักหุ่งบ่
ตำแล้ว แต่ว่ากำลังตำ อ๋อ อันนี้กันอ่อมไก่ บ่ได้เอาฝาหม้อมา
อ่อมใส่บักต้น
บ่ได้เอาฝาหม้อมานำ
แบ่งไป
ตำส้มไปก่อน ตำส้มไปก่อนจ้า
อันนี้คือแบ่งอีก แบ่งจานอีกแล้ว
นี่ขึ้นมาเป็นไงข้าวปุ้น
โอ้ย คนนี้เจ๊ลอง
โอ้ย แล้วสิกินข้าวปุ้นนำหมู่เจ้า
เดี๋ยวอ่อมไก่มาจ้า
เดี๋ยวอ่อมไก่กำลังไป สิไป
เพิ่นกินข้าวปุ้นคือเป็นตาแซ่บแต่เนาะบาดนี้ เดี๋ยวหนูสิตำมัน เดี๋ยวหนูสิตำซั่วข้าวปุ้นให้กิน
ตำซั่วน้ำแซ่บเด้อ
ก็บ่ได้เตรียมความใจหรอก
อ่อมไก่ห่อกลับบ้านบ่บาดเนี่ย อันสิอ่อมไก่กลับบ้านได้บาดเนี่ยกินข้าวปุ้นแล้ว
โอ้ เป็นตาตกใจแต่จาน
กินโลด กินโลด
ยังว่าเชือกแทงไหล
กินโลด
เผ็ดบ่ อย่าว่าบ่แซ่บเด้อแม่ค่ะ เขาสิเครียด
บ่มีน้ำตาล
อ๋อ บ่ใส่น้ำตาล มีรส มีพ่อ
ได้ละซอส ได้ละทัพพีเลยแม่
ขึ้นสิบ่เอิ้นมาเบิ่งดอก
โอ้นี่ หนูบ่เดี๋ยว
มันบ่น่าสิโยกยาก
เอาไปให้แม่ตำ
มันหลายเดือนตัว
มันหัว
อืม
มันบ่หัวมันบ่ลงดอก
เอาก็จ้างเขามาเฮ็ดใหม่เบิดตั้งหลายเด้อล่ะ ซื้ออันมาใส่
แซ่บบ่เยเตี้ย
แซ่บอยู่
เจ็บตัว
ยายตึงหันหน้ามาพี่ หันหน้ามาพี่บอกแน่ว่าแซ่บบ่
เขาอายเขาถ่ายคลิปอยู่นี่ เออยับเข้ามาอีกเขาเตี้ยยับมาอีก
เรียกเขา
อย่าเฝ้ากินข้าวอย่าเฝ้ากินข้าว
เอาเขาออกเด้อมันเสียนออมไก่บ่
แกงไก่
บ่ได้กินออมไก่ใส่อันบักฟักเด้อ
ผู้ใดเอาบ้าด้วยนี่
รักเราไปรักเอาละ
โอ้ยบอกผีมึงเลย
อันไหนเหรอ
หาผักกระถินเนี่ยมันบ่มีพุ่น
ถือมาไปอย่าง
ข่อยบ่ได้ลงไปเก็บผักกระถินสิเอานี่ผักพายเอา
เจ้ารถบริใส่ส่วนให้คน
พี่ซ่อนเอาไปที่เหรอ
มึงบ่ย่านกูสิเดือด
ช่วงนี้ช่วงโควิดนี่
โควิดเด้อซ้อนซ้อน
เอาไปที่เหรอซ่อนพี่
เอามือเศร้าดอกมือ
อะไรบ่จังนั้น
ไอ้ไงไอ้นาน
โควิดเอาไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอา
นี่ยังหรอกยายกินหมดบวง เป้าไม่ใส่ดอก
บ้าละ
โอ้
เปล่าไปคัดกุ้งมาแล้ว เดี๋ยวมึงอ่ะ
แม่น่ะ
บอกว่าไปคัดกุ้งไปเราหันไปด้วย
ผสมกันบ่
กุ้งแล้ว
ผมเทผสม
แล้วซื้อกุ้งไปอันคนละจานแล้วเจ้าไปเก็บกุ้งมาใส่อัน
ยายติ๋วอย่าเพิ่งเอาอันกระติบเขามาเด้อเจ้าอิ่มก่อนแกงไก่เด้อ
เฝ้าจะเฝ้า
มันเต้นนี่ก็สิเบิดตำหุ้งเปล่าตำโอ้ยจานจานล่องแนวโอ้ยที่ไหนเนาะ
ตำพริกอยู่นี่ ให้มันกินโลดให้มันกินโลดแซ่บ
แซ่บบ่ยายเตี้ย
ปุ่นลงหัน
เอานี่นี่เอานี่นี่เอาที่จานหนึงเอา
นั่นแล้วถ้วย
กินโลดกินโลดข่อยยังอยากให้มุเจ้ากินมันสิล่ะมันจังแซ่บ
อันนี้ขวแมงเมาเอา
น่านมีขวแมงเมามาอีกแล้วค่ะ
อยู่คนละทีมก็เจ้า แล่นไปขาเขาอีกแล้วนี่แล่นไปขาเขาอีกจะสิกลับมาไหม
ไป
ไก่ไก่ไก่ตัวอยู่นี่ตัวอยู่เจ้าทินนี่
ศึกระหว่างไก่กรุงเทพกับไก่
พ่อขวดเอามา
ไก่ยะโสยังไม่จบ
เออ
แล่นไปขากันเอาแก่
มันจะแย่งผู้สาวกันน้ำผู้สาวกรุงเทพมาบานนี่ผู้บ่าวยะโสอย่างมักผู้สาวกรุงเทพมีการสู้กันบานเนี่ย
ขวดก็เอาน้ำไปใส่พูดแล้วเจ้าเต็ม
เอากระปุ่นมาขวดกัน
ปุ่นกับปุ่นเป็น2 โลผุนตัว
ว่าแบบกูเป็นโควิดแต่มึงโอ้ยมันบ่ขึ้นกับพ่อแล้วล่ะ
มามามากินข้าว
บ่ยาก
แม่มันบัวตำมาอีกเด้อกระปุ่น
ได้เลยจ้า ได้เลยจ้า เดี๋ยวจัดให้จ้า
มันแซ่บตัวเฒ่ากินจังสันตำตำม่วน
แม่นอันกินเขาวก็ขาวปุ้นในก็ตำบักหุ่งแล้วอันบ่แกงไก่ห่อถุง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 เอา ห่อแกงไก่ผู้ละถุง
มักเด้อแกงไก่
ผู้ใดก็มากผู้ยี่ม่วนบ่
เออเว้าไปซื้อดอก
บ่หรือบ่เบิดเด้หมอบางไง
เหลือก็เอาเมียโลด ก็เอาไปโลด
ไปว่าได้เฮียน
บ่อึด ตา
เขาตำซั่ว
อนุบาลให้เล่าล่ะบ่ตำหุ่งให้เล่าอนุบาล
ตำซั่วให้
เออ อนุบาล
กินบ้าน
ตำอีกโลดโอ้ยกินหลายๆมันจังแซ่บ
อย่าไปยากมันอย่าไปยากมันกินบ่ได้ได้ปากเฝ้าวันนี้กินบ่ได้
ให้เว้าแล้วยังบ่เว้าเลย ให้ถ่ายคลิปก็บ่เว้า
ยังบัด
พี่
เมื่อย
ยายแตะยายแตะก็พอนานกินมุกมามุกมาก็ถ่ายรูปเจ้าเจ้าสิไปลงวิดีโอได้นี่
ตามเดี๋ยว
กินโลดกินแซ่บ
ก็ถ่ายรูปมุเจ้าเล่นเคยไปลงวิดีโอเล่น ผักพายน่ะตอนนั้นมันแซ่บ
เจ็บเจ็บ
แซ่บกว่าผักกระถิน
ห่อหมกได้ร้อยกว่าเลยได้บ่
ๆ
ห่อหมกได้ร้อยกว่าเลย
อ่านว่าแต่หมอบ่ฮ้อนเห็นบ่หมอฮ้อนขนาด
หมกกบ
ใส่หลานเข่งนมจีน
เขาเฮ็ดห่อหมกกบพ่อ
ใส่อันน้ำหนังสีซั่วอันนมจีนให้หนูแน่
ร้อยสิบหกครั้งอะไรคนเบิ่ง นี่มันเจ้าของนี่เลยอยู่
ใกล้สิพ่อใกล้สิพ่อลอยละเตี้ยตีคนตามตี
116ครั้งเลย
แซ่บบ่พอนาน แซ่บบ่จะเฝ้ากินข้าวเด้อกินตำบักหุ่งซะก่อน
เบิ่งดูมันไม่ได้ดูนะ
แม่เอาผักลงซะ รสชาติได้แล้วเด้อแม่รสชาติแซ่บค่ะ ขวดน้ำแม่กินเลย
เออยกตั้งแต่ละจานเออเอาใกล้ๆปากซะ
อือหือยายเตี้ยคือกินไปแต่แซ่บแท้
แต่บ่ได้ตำหุ่งแซ่บ
โอ้คนขายตำไอ้คนเฮ็ดตำฮงยิ้มแปะเลยนี่
กินเลย
เจ้าหูจักไปคนไหนแม่เจ้า
ใส่
วันนี้ชัย เดอะบัวครัวบ้านๆย้ายมาที่ยโสนะคะ
กลับไปทางไหนบ้าง
กลับไปฮะ
ย้ายมายโสจ้า โอ้
เออ
น่ากินโหน้ำปลาแดกมันยายหนูโคตรแซ่บเลยอ่ะ
เอาตักเอาแบบ
ปลาแดกไม่ยายหนูย่างแซ่บเลย
ก็คุยกินห่อเหนียงได้ไหม
ถ้าไปเว้าเด้อ
โอ้ยนี่แม่
น้อยใจ
อ๋อ
บ่ได้ต้มเด้
ตาเจ้ยบ่ตาเจ้ยเป็นคนต้มบ่ตาเจ้ยเป็นคนต้มมาน้ำปลาร้า
ปลาแดกมันยายหนูไหนมียายหนูเคยต้มปลาแดกเสีย
อืม
ขายมันซื้อไปเด้อตัวอยู่ข้างนอกซื้อไปเอาของพ่อไปซะ
อีหยัง
ไปซะมากินสักมือหนึง จักมือหนึง มือแล้วก็ได้ แล้วก็มาขายปลา
เอาแล้วจะบอกผมบอกจะมีคน
โอ้ย อันบอกให้ซื้อไว้ก็ซื้อไว้ลูก
ซื้อหยังหรอก ไปกินข้าวปลามื้อใด
ปลา
มื้อวานมาซ้ำเรามาเอิ้นข่อยกินข้าวปลามื้อ
แซ่บบ่
แซ่บเมื่อย เมื่อย เมื่อยมาก
ใส่ลองกินอ่อมไก่แม่บัวให้เบิ่งแน่
แซ่บอยู่เด้แต่ออมไก่มันอีกกำลังเย็นกำลังสิแซ่บ
อันมันอ่อนมากแต่ก็แซ่บ
ไก่
เอ้า ลูกน้องเจ้าคือกี่ไร่แต่
เอาอีกมาสมบูรณ์เพราะนั้น
บอกพี่บอกน้องเพิ่นแน่เด้อแซ่บกินข้าวแซ่บๆแล้วเฮ็ดจังไดโอ้เพิ่นสดบักฟักได้น่ะบักฟักลวกปาก <laughs> ฝากช่องแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องชัยเดอะบัวควรบ้านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ